เอาเลยครับผมท่านผู้ชมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกคนด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็โอไฮโอ แล้วก็โอไฮโออันนี้สั่งทุกคนด้วยนั่นเองนะครับอยู่กับผมเหมือนเดิมนะเพราะว่ากี่วันนี้ก็จะมารีวิวตัวละครที่มีชื่อว่าโทมูระนั่นเองนะครับผมนะสำหรับตัวละครตัวนี้เนี่ย เลเวลอยู่ที่ 90 นั่นเองนะครับผมนะแล้วก็เป็น reroll แบบว่า superior 3นั่นเองนะครับแล้วก็จะมารีวิวกันสำหรับตัวโทมูระนั่นเอง เหนื่อยโอเค ก็สำหรับตัวละครตัวนี้นะครับผมนะเป็นตัวละครที่มาจากเรื่อง myheroacademia นั่นเองนะครับแล้วก็เป็นตัวละครตัวร้ายนั่นเองนะครับผมนะตัวละครตัวนี้เนี่ย ค่าวางเนี่ยอยู่ที่ 1,600 นั่นเองนะครับตัวละครตัวนี้สามารถวางสูงสุดได้ประมาณ 3 ตัวเท่านั้นนะครับผมวางตันอยู่ด้านหลังอีกตัวหนึ่งนี่ ก็นั่นเองนะครับตามนั้น โอเคเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่าแล้วแบบสำหรับโทมุโระของเรานั่นเองนะครับผมนะ ก็ตัวละครโทมุโระเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นตัวละครที่ ดี เหมาะสำหรับมือใหม่เพราะว่ามันตีเป็นวง AOE แต่ว่าที่เสียดายก็คือมันไม่ตีแอร์นั่นเองนะครับ โอเคนี่คือเริ่มวางนี่คือท่าแรกของมันนะครับท่าแรกของมันก็เหมือนจะเป็นการปล่อยเงาพิษอะไรไปสักอย่างใต้ดินแล้วก็ไปพุ่งทะลุข้างบน มันจะตีติดเป็น damage ติดพิษด้วยอ่ะเนี่ย หลังจาก EVO แล้วนะมันจะติดพิษแต่ก่อน EVO อ่ะมันไม่ติดพิษนั่นเองนะครับ โอเคก็ตีเร็วด้วยนะใช่ เริ่มวางนะครับ damage ของมันอยู่ที่ 6,679 นั่นเองนะครับส่วนระยะเวลาในการโจมตีเนี่ยอยู่ที่ 5.5 ระยะในการโจมตีอยู่ที่ 18.4 นั่นเองนะครับ โอเคเหมือนเดิม ผมจะย้ำนะครับว่า ช่องเรามันไม่เน้นแบบเขาเรียกว่าอะไรไม่เน้นแบบ ไม่เน้นดูค่า stack ระหว่างการอัพไปทีละขั้นนะครับผมจะแบบว่าดูค่า stack ตอนที่มันเปลี่ยนท่าเลยผมจะนับรวมตรงนั้นเลยนั่นเองนะครับก็ประมาณนั้นเนาะ ก็สำหรับตัวโทมูระนะครับผมนะสำหรับ ตอนอีโวมาแล้วเนี่ยจะตีติดพิษแต่ตัวที่มันมีโล่เนี่ยมันจะไม่ตีทะลุโล่แล้วก็จะไม่ตีโล่หายนะ เฮ้ยหรือว่าทะลุโล่อะ เดี๋ยวดูตัวมีโล่นะปึ๊บ โล่ไม่หายแล้วก็ไม่ติด damage ประมาณนั้นนั่นเองนะครับ <coughs> เดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่านะครับสำหรับโทมุโระเนาะ เฮ้ค่าแรกอัพ 2,000 3,000 4,000 จะเปลี่ยนเป็นท่ายุบ ก็เหมือนเดิมก็ตีเป็นวง AOE นั่นเองนะครับตีกว้างมาก เป็นการทุบพื้นธรรมดานั่นเองนะครับผมนะ damage ตอนนี้นะครับผมนะอยู่ที่ 16,029 นั่นเองนะครับส่วนระยะเวลาในการโจมตีอยู่ที่ 6.4 ส่วนระยะในการโจมตีอยู่ที่ 20.0 เลขสวยมาก โอเคก็มันเป็นการตีแบบวง AOE นะให้ดูเอฟเฟกต์ก็เป็นการทุบมือไปที่พื้นแล้วก็จะติดพิษเหมือนกันนั่นเองนะครับ ใช่ ไอตัวที่มีโล่มันก็ติดพิษเหมือนกันด้วยว่ะ ใช่ติดพิษเหมือนกันแต่เหมือนจะไม่เข้า โอเคขั้นต่อไปนะครับใช้ตังค์ในการอัพ 5,000 6,500 8,500 ต่อไปขั้นที่ 7 นะครับจะเป็น 9,500 แล้วก็ชื่อความวุ่นชื่อท่าว่าความวุ่นวายนั่นเองนะครับก็กดอัพไป ท่านี้ก็เป็นวง AOE เหมือนกันวงค่อนข้างกว้างนั่นเองนะครับ อุ้ยอุ้ย ติดพิษแรงมากติดพิษแรงมาก ติดพิษแรงมาก ติดพิษตลอดเลยเหรอ อู้ อู้โคตรโกงอ่ะ เฮีย เรามาดูเอฟเฟกต์กัน นี่นะครับก็เป็นการทุบพื้น3ที่เดี๋ยวดู 1 2 3ที่สุดท้ายก็เป็นการปล่อยพิษนั่นเองนะครับ ก็จะไม่ตีแอร์นะตามปกติของมันเนี่ยไหมไม่ตีแอร์เนาะ แต่ท่านี้มันโกงมากๆเหมือนอิทาจิเลยนั่นเองนะครับที่ตี3ทีแล้วมันจะบวก stack ไปเรื่อยๆนะครับ damage ติดพิษ แรงโคตรดูดิยังไม่ทันออกจากวงเลยมันตีต่อแล้วอะ แรงจัดเลย ก็นะครับตัวละครมันตี3ครั้งทุกครั้งที่มันตีเนี่ยมันจะติดพิษด้วยนะครับ1รอบแล้วมันตี3ครั้งมันจะเด้งพร้อมกัน3รอบเห็นไหม แล้วโคตรแรงเลยนะเนี่ยพิษยังไม่ทันหายเลยมาตีต่อได้เลยนะครับ เหมือนเป็นการ stack กันได้เลย โคตรดี โอเคเราจะรีบอัพต่อไปเลยแล้วกันนะครับผมนะต่อไปขั้นต่อไป เอ้ยโดนไปก่อน damage ตอนนี้อยู่ที่ 45,417 นั่นเองนะครับส่วนระยะเวลาในการโจมตีอยู่ที่ 7.4 วินาทีส่วนระยะในการโจมตีอยู่ที่ 25.3 นั่นเองนะครับโอเคขั้นต่อไปขั้นที่8อัพ 15,000 30,000 ก็จะเป็นขั้นสุดท้ายแล้วนั่นเองนะครับตัวละครตัวนี้เนี่ยตีอยู่ที่ 80,000 นั่นเองนะครับผมนะเวล90ถ้าเวล100นะอาจจะตีถึง 100,000 เลยนั่นเองนะครับส่วนระยะเวลาในการโจมตีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 6.9 วินาทีส่วนระยะในการโจมตีอยู่ที่ 27.4 นั่นเองนะครับผมนะเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ผมว่าค่อนข้างโกงเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวอันนี้คือธาตุใหม่เหรอ เนี่ยธาตุสีขาวอะธาตุพิษเหรอ เฮ้ย เท่จัด เท่จัดเลย โอเคเดี๋ยวเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็มารีวิวแค่นี้แล้วกันนะครับผมสำหรับโทมูระเหมาะสำหรับมือใหม่มากๆผมบอกเลยว่าเหมาะมากๆมันเป็นวง AOE แต่ว่าเสียดายตรงที่มันตีตัวแอร์ไม่ได้นั่นเองนะครับแต่ว่าถ้ามันตีติด stack พิษไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย มันจะโคตรโกงเลยนะทุกคนดูดิ ดูดิ ไม่ใช่ติดเบาๆเนี่ย ติดโคตรแรงอ่ะตายเลยอ่ะ ก็เอาเป็นว่าใครที่ชอบเนี่ยก็ฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมนะสำหรับตัวละครตัวนี้ ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยแล้วกันนะครับ ย้ำอีกทีห้ามพลาด stream ถ้าไม่อยากได้ของฟรีเอ้ยถ้าอยากได้ของฟรีก็อย่าพลาด stream นะโอเคเอาไว้เจอกัน stream แล้วกันคลิปนี้ก็รีวิวสั้นๆนั่นแหละ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ see you again next time บ๊ายบายจ้าบ๊ายบายครับผม เหมือนมันจะเป็นธาตุพิษแหละธาตุใหม่ใช่ไหม ใช่ โอเคเจอกันครับผมบ๊ายบายครับผมที่อยู่เกียรติได้ทำบ๊ายบายจ้า